เรื่องคำนาม คำนาม คำนามที่ใช้เรียกคน สัตว์สิ่งของ
สัตว์สิ่งของ สถานที่อ้าวพวกเบมพูดพร้อมกันเสร็จมันก็ได้เสียงดังนิดหน่อย
ใช่สถานที่ อะไรนะ
สนามผู้ครูบิมพูดพร้อมกันสนาม
สนามเด็กเล่น
เล่น นักมวย
นักมวยสนามเด็กเล่นเนี่ยเป็นอะไร เป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่เป็นอะไรคะ
คน
ไอสนามเด็กเล่น
เป็น
สนามเด็กเล่นเป็นอะไร
สถานที่
เพราะว่าคำนามเนี่ยเขาคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ แสดงว่าคำนามเป็นสถานที่พี่เตก็เติมลงไปตรงนี้ พี่เตเติมลงไปตรงนี้
สนาม
สถานที่ คำนาม คำนาม คนสัตว์สิ่งของสถานที่คำนาม สถานที่สนามเด็กเล่น แล้วนักมวยอ่ะ นักมวยเป็นอะไร เป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่นักมวย นักมวยเป็นอะไรลูก คนสัตว์สิ่งของสถานที่เป็นอะไรคะนักมวย
คน
ตรงนี้ค่ะ เป็นคน เป็นคน นักมวยไปแล้ว ดินสอล่ะ ดินสอเป็นอะไร ดินสอเป็นอะไร คนสัตว์สิ่งของสถานที่ ดินสอเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรสามอย่างนี้สี่อย่างนี้เป็นอะไรลูก
สัตว์
เฮ้ยเป็นอะไรดินสอนะ
ลิงสอเป็นสิ่งของ
ดินสอเป็นสิ่งของ
ทุกคนเรียนลิงสอ
ดินสอเป็นสิ่งของ ลูกบอลล่ะ ลูกบอลเป็นอะไร คนสัตว์สิ่งของสถานที่ ลูกบอลเป็นอะไรลูก คนสัตว์สิ่งของสถานที่ ลูกบอลเป็นอะไร ลูกบอลเป็นอะไร เนี่ยสี่อย่างนี้ลูกบอลเป็นอะไรพี่เต ลูกบอลเป็นอะไรลูก ลูกบอลเป็นอะไร คนสัตว์สิ่งของสถานที่ ใช่
สิ่งของ
เป็นสิ่งของ ลูกบอลเป็นสิ่งของลูก ลูกบอลเป็นสิ่งของ ลูกบอลเป็นสิ่งของ
นี่อันนี้ญี่ปุ่นเรารู้
โอเค ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส ต่อไป ผึ้งอ่ะ คนสัตว์สิ่งของสถานที่ ผึ้งเป็นอะไรลูก
ผึ้ง
ผึ้งเป็นอะไร
เป็น
ผึ้งเป็นอะไร ผึ้งเป็นอะไร คนสัตว์สิ่งของ
สัตว์
ผึ้งก็เป็นสัตว์ ผึ้งก็เป็นสัตว์ ผึ้งใช่
ผึ้ง
ผึ้ง เม่นล่ะ
เม่น
เม่น เม่นเป็นอะไรเนี่ย คนสัตว์สิ่งของสถานที่ เม่นเป็นอะไร
สัตว์
เม่นก็เป็นสัตว์ลูก
เม่นคือแบบเป็นตัวแบบไหน
นี่ไงเป็นตัวแบบนี้ เม่นเป็นตัวแบบนี้เลย เนี่ย
ที่ไหนมีอ่ะ
สวนสัตว์ก็มี ตามป่า ป่าก็มีเม่น เม่น
มันสามารถกัดได้ไหม
เม่นก็จะกัดได้อยู่นะ เม่นกัดได้อยู่ เค้ก เค้กเป็นอะไรลูก คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เค้ก
สิ่งของ
เค้กเป็นสิ่งของ โอเค สุนัข สุนัขเป็นอะไร
สุนัขเป็นสัตว์
สุนัขเป็นสัตว์ค่ะ สุนัขเป็นสัตว์ พี่เตเขียนลงไป สุนัขเป็นสัตว์ นี่ สุนัข เพื่อนล่ะ เพื่อนเป็นใคร คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เพื่อนเป็นใคร เพื่อนเป็นอะไร เพื่อนเป็นอะไร
คน
เพื่อนเป็นคนไงคะ เราเป็นคน แล้วก็มีเพื่อนเป็นคน เราสามารถมีเพื่อนเป็นสัตว์ได้ไหม ได้นะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมีเพื่อนเป็นสัตว์ได้เลย คน เอ้า คนได้ไง ก็ต้องเขียนเพื่อนดิลูก
<laughs>
เพื่อน เขียนคำว่าเพื่อน
เพื่อน
คุณครู คุณครูเป็นอะไร พี่เต คุณครูเป็นอะไรลูก คุณครูเป็นอะไรครับ
คน
คุณครูก็เป็นคน คุณครูก็เป็นคน โอเค สถานีตำรวจล่ะ เป็นอะไร
สถานที่
ถูกต้อง ต่อไปนี่พี่เตจะเป็นตำรวจใช่ไหมเตต้องไปอยู่สถานีตำรวจอย่างเงี้ย
ใช่
พี่เตจะอยู่หน่วยไหนอะ
หน่วยไม่รู้ น่าจะหน่วยสอนนะ
หน่วยสอนเหรอ อยากสอนเหรอ เป็นครูฝึกอย่างเงี้ยเหรอ หน่วยปราบปราม หน่วยอะไรเงี้ย ป้องกันปราบปราม
ป้องกันปราบปรามดีกว่า คือจับคนร้าย
ใช่ ใช่
โอเค อยากเป็นป้องกัน
ต่อไปวัด วัดเป็นอะไรลูก วัดเป็นอะไร
สถานที่
ใช่ค่ะ วัดเป็นสถานที่ วัดเป็นสถานที่ พัดลม
สิ่งของ
พัดลมสิ่งของ ต่อไปโรงเรียน
สถานที่
โรงเรียนสถานที่ค่ะ นี่เราเขียน
ทำไมมีห้าอันเลยอะ สถานที่
โรงเรียน โอเค เก่งมาก ถูกหมดเลย ไป เฮ้ เฮ้